สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มีรถสวยๆมานำเสนอให้ได้ชมกันเหมือนเดิมนะ คันนี้นะคะรถสภาพป้ายแดงเลยนะเลขไมล์อยู่เพียงหลักพันกิโลนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ ลูกค้าคันนี้เลขไมล์หลักพันกิโลเท่านั้นนะ กับตัว NISSAN MRACH หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบแปด จดทะเบียนปี สิบเก้า นะคะ ค่าตัวอยู่เพียง สามแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ เครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ เท่านี้ยังไม่พอนะ ลูกค้าออกรถวันนี้นะคะ เริ่มผ่อนค่างวดอีกทีปีหน้านู่นเลยนะ ใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ หรือว่าสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ เบอร์โทรนัด ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามาแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังนะคะ สภาพสวยๆ การันตีโครงสร้างให้นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่อยากได้รถปีใหม่ไม่น้อยไปใช้งานนะคะ และผ่อนไม่แรงนะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ เดี๋ยวนัดพาชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยเนาะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถสีเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ป้ายทะเบียนได้ป้ายนี้เลยนะ สาม ขอไข่ชอชิง หกเจ็ดเจ็ดสาม กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ ลูกค้ากระจังหน้าเนี่ยเป็นแบบรังผึ้งสีดำนะ ไฟหน้านะคะ ลูกค้าได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆ สวยๆเลยนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ มีไฟ daytime ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ คันนี้นะมีการลดราคาจากหน้าป้ายให้ด้วยนะคะ ลูกค้า ราคาหน้าป้ายเนี่ยอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ วันนี้นะคะนัดลดให้ หนึ่งหมื่น บาทเหลือเพียง สามแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะลูกค้า สามแสนเก้าพัน บาทนะคะ ได้รถสภาพสวยๆไปใช้งานกันเลยนะ เลขไมล์หลักพันกิโลนะคะ ลูกค้าใครได้ไปเนี่ยคุ้มค่าแน่นอนนะ เท่านี้ยังไม่พอนะคะ เรายังมีการตรวจเช็คสภาพรถให้ด้วยนะคะ ตรวจให้สูงสุดถึง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการเลยนะ โดยบริษัทตรวจรถชั้นนำนะคะ ลูกค้าการันตีโครงสร้างให้เลยไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะ ถ้าตรวจสอบเจอว่ารถของเราเคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องนะคะ เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะ ลูกค้าไว้ใจเพชรยนต์ได้เลยนะคะ คัดคุณภาพคัดเกรด เอ ทุกคันนะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นล้อกระทะนะคะ เป็นสเปคเดิมๆมาจากป้ายแดงเลยนะ ช่วงล่างของรถนะคะ ลูกค้าสภาพเดิม ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เม็ดอาร์ตด้านในมีให้เห็นเด่นชัดเลย มาร์กแต้มสีตรงเบ้าโช้คมีให้เห็นเด่นชัดเช่นกันนะคะ ซีลเดิมๆไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะ หรือว่ารอยเชื่อมรอยต่อเนี่ยไม่มีเลยนะคะโป่งซุ้มล้อนะคะ สันเหลี่ยมคมมีให้เห็นเด่นชัดไม่มีรอยรักยิ้มเลย ไฟเลี้ยวนะคะ จะติดอยู่ตรงแก้มข้างรถนะคะฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถเลยนะคันนี้นะคะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วด้วย บอกเลยว่าสภาพสวยพร้อมใช้นะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะ เครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ หรือลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะ เรามีบริการไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ ห้ามพลาดนะลูกค้ารับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน ภายในของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ พวงมาลัยสามก้านเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานนะ เลขไมล์นะคะ ลูกค้ามาสตาร์ทรถดูเลขไมล์เลย คันนี้เลขไมล์อยู่เพียงหลักหมื่นกิโลเท่านั้นนะคะ เอ้ยขออภัยหลักพันนี่ลูกค้า เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะ ไมล์แท้ไมล์เดิม เช็คประวัติได้ไม่มีการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ อ่ะนี่ไมล์นะ ไมล์เดิมนะคะ การันตีให้เลยลูกค้าขา สภาพสวยพร้อมใช้นะ เครื่องเล่นเสียงเป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี ได้นะคะ แอร์นะ เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้สี่ระดับนะคะ เป็นรถอีโก้คาร์อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเลยนะลูกค้า สภาพภายในสวยๆไม่ช้ำเลยนะคะ ฝ้าเพดานนะคะ อาจจะมีคราบอักขระยันต์บ้าง ตรงนี้พอจะลบออกได้นะคะ ตรงนี้ถ้าลูกค้าไม่โอเค ลบออกให้ได้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะ ส่วนตัวเบาะของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ เบาะไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะ เบาะแน่นๆเต่งๆตึงๆกันเลยนะคะ เบาะผ้าเนี่ยระบายอากาศได้ดีด้วยนะคะ ลูกค้าแต่ว่าข้อเสียการดูแลทำความสะอาดเนี่ยอาจจะดูแลยากนิดนึงเนาะก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไปนะคะสำหรับหัวน็อตซอกประตูสภาพเดิม ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะ การันตีโครงสร้างให้นะคะ เป็นรถสีแดงสีเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ลูกค้าจะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อนนะ ใครที่ชอบรถสีแรงๆสีเจ็บๆเนี่ยก็แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ลูกค้าสภาพสวยเลยคันนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ มาดูกันต่อในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ลูกค้าก็นั่งกันได้แบบสบายๆนะ เป็นรถอีโก้คาร์นะคะ ลูกค้าก็ถือว่าไม่ได้ใหญ่เกินไป แล้วก็ไม่ได้เล็กจนเกินไปนะคะ ขนาดกำลังพอดีนะ กระทัดรัดนะคะสำหรับคันนี้นะ มีที่วางแก้วน้ำด้านหลังให้หนึ่งฝั่งนะคะ ไว้เก็บ วางแก้วน้ำได้เนาะส่วนเบาะด้านหลังนะคะ ลูกค้า พับได้นะ ลูกค้าดึงเนี่ยมันจะมีที่ดึงตรงนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ลูกค้าสามารถดึงแล้วก็พับเบาะนอนลงได้นะคะ แต่ว่านัดเนี่ยดึงไม่ถนัดนะ เพราะว่าถือกล้องมือนึงเนาะแล้วก็มันต้องดึงตรงนี้ทั้งสองฝั่งนะคะ ถึงจะพับเบาะได้นะ เป็นรถ ห้า ประตูนะคะอีโก้คาร์นะคะ เครื่อง พันสองร้อย นะคันนี้นะ ใครที่สนใจนะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะ รายได้ สอง เท่าของค่างวดนะคะ ก็สามารถออกรถได้แล้วนะ ปีใหม่ไมล์หลักพันนะคะ สภาพสวยๆเลยลูกค้า รับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ ไฟท้ายนะดีไซน์มาสวยงาม ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ กระจกด้านหลังก็ติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะคะ ลูกค้า เขาก็พอมีพื้นที่ให้เก็บสัมภาระอยู่นะ เก็บได้ก็ถือว่าพอสมควรเลยนะคะ ไม่ได้เก็บได้เยอะมากนะ แล้วก็ไม่ได้น้อยมากนะ ก็กำลังพอดีนะคะ เบาะพับได้นะ เอาลูกค้าเขาพับแยกได้ เดี๋ยวนัดพับให้ดู ลูกค้าดึงตรงนี้นะ แล้วก็ดันเบาะนอนไปเลยนะ เพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระหรือว่าวางสัมภาระได้ด้วยนะคะ พับได้ทั้งสองฝั่งเลย อ่า นี่เลยนะคะ ลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้เลยนะ ปีใหม่ไมล์น้อยด้วยนะคะ ในส่วนของหัวน็อตฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัดนะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ พวกตะเข็บรอยเย็บเดิมๆจากโรงงานนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะ เขามีในส่วนของฉากกั้นห้องเก็บสัมภาระให้ด้วยนะคะ แต่ว่าตรงนี้ก็ถอดออกมานะ ถ้าลูกค้าจะใส่ก็ใส่ได้ง่ายๆเลยนะคะนี่มันมีวิธีการใส่มีล็อกให้ใส่อยู่นะนี่มีฉากกั้นด้านหลังให้นะคะ แล้วก็บอดี้ด้านล่างนะคะล้ออะไรเครื่องมือแม่แรงครบเลยนะคะบอดี้ด้านล่างก็เดิมๆนะไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนรอยเชื่อมรอยต่อไม่มีนะคะ ไม่มีสนิมกัดกินนะเม็ดอาร์ตนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดเลยนะ เรื่องโครงสร้างนะอย่างที่บอกไม่ต้องกังวลลูกค้า เพราะว่าเราคัดคุณภาพคัดเกรด เอ ทุกคันแน่นอนนะ การันตีโครงสร้างให้นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะ คันนี้นะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลย ราคาเพียง สามแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ จัดไฟแนนซ์นะคะ ได้ยอดสูงสุดถึง สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเลยนะคะ ลูกค้าเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะ อยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้ เรามีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าได้รถสภาพสวยๆไปใช้งานกันเลยนะ ไมล์ เจ็ดพันหกร้อย กิโล เจ็ดพันหกร้อย กิโลนะ ลูกค้าสภาพไม่แพ้ป้ายแดงเลยนะคะ คันนี้การใช้งานถือว่าน้อยมากๆเลยนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะ ลูกค้าใครที่สนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ออกรถวันนี้เริ่มผ่อนอีกทีปีหน้านู่นเลยนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อเลยนะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าเป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะคะ ขนาด สาม สูบ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เจ็ดสิบเก้า แรงม้านะคะ เป็นรถอีโคคาร์อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเลยนะคะ ปีใหม่ราคาไม่แรงแถมประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะ สภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ แผ่นเพจของรถมีให้เห็นชัดเจนนะ เช็คประวัติจากศูนย์ของนิสสันได้เลยนะคะ ข้อมูลเขาออนไลน์ทั่วประเทศอยู่แล้วนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ เม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัดซีลเดิมๆนะคะ ลูกค้า มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีให้เห็นเด่นชัดเลยนะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลย คานหน้านะคะ ลูกค้าเดิมๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนนะ การันตีโครงสร้างให้นะคะ หัวน็อตนะคะ แก้มด้านใน ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆ เม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ สติกเกอร์มอกมีติดให้เห็นเด่นชัดนะคะ พวกรูน็อตนะคะ กลมๆเลยนะ ไม่มีรอยตอกรอยทุบเลยนะคะ สภาพสวยนะ การันตีโครงสร้างให้นะคะ ใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ อยากได้รถที่ราคาไม่แรงผ่อนสบายๆนะคะ ก็แนะนำคันนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ NISSAN MRACH หนึ่งจุดสอง อี ปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะคะ คันนี้นะเลขไมล์ เจ็ดพันหกร้อย กิโลเท่านั้นเองเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้นะคะ ออกรถวันนี้เริ่มผ่อนอีกทีปีหน้านะ ช่วงนี้นะคะ ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วใครที่อยากได้รถไปใช้งานนะคะ เอารถไปทำงานไปวิ่งเที่ยวปีใหม่ก่อนนะ แล้วค่อยเริ่มผ่อนอีกทีปีหน้านะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อมาหาณัฐได้เลยนะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามาแอดไลน์มาได้เลยนะ ยินดีให้บริการช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ลูกค้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้นะคะ ณัฐต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ